โอ้ยง่วงยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม GTAV เดี๋ยวขอสักมวนก่อน นิดหน่อยนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะออกไป Take over สนามกอล์ฟกับโรงหนังอีกสองแห่งที่เหลือนะครับ เมืองนี้ผมกว้านซื้อแทบหมดแล้ว เป็นของไมเคิลเพราะว่าผมจะเล่นไมเคิลเป็นหลักแล้ว จากนี้ไปเนื้อเรื่องหลักเนื้อเรื่องหลักๆเลยเนี่ยเราเล่นจบแล้วนะครับแต่ที่เหลือก็เหลือแต่ภารกิจหยำเปละ ภารกิจทั่วๆไปเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอแบบสักปื๊ดมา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 ได้แล้วได้แล้วไป เดี๋ยวดูสภาพเจ้าของสนามกอล์ฟเขาแต่งตัวกันยังไง นี่แหละอย่างนี้แหละกูจะไปอย่างนี้แหละ <laughs> ดูได้ว่ามึงจะขายกูไหม ไม่จำเป็นต้องอวดรวย เฮ้ยป้าแม่บ้าน Good morning เมียกูไปไหนวะ เมื่อคืนก็ไม่อยู่บ้าน ดูซะก่อนเน่ชุดเราเข้ากับรถมาก เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า safe safe หน่อย safe safe หน่อย รถเพิ่งออก รถเพิ่งออกมาเพิ่งแต่งมาด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกียรติการแต่งตัวของผมด้วยนะครับ เราเริ่มที่สนามกอล์ฟก่อนเลย จริงๆแล้ว ถ้าไม่กลัวรถพังนี่กูบวกจวกยับเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยตามธรรมดาของมนุษย์จริงป่าวะ รถใหม่ป้ายแดงก็ต้องอย่างนี้แหละท่านผู้ชม ต้องค่อยค่อยๆขี่ค่อยๆขับ แต่ไปสักพักหนึ่งก็แบบ นั่นแหละตามตามที่แบบรู้กัน พอออกมาสักพักหนึ่งแล้วก็นั่นแหละครับ คนที่ขี่รถเขารู้กัน <laughs> คนที่มีรถเขารู้กัน ขับรถเขารู้กัน อ้าวไฟแดงอีก อ๋อ เฮ้ย มีคนเข้าไปตีกอล์ฟแต่เช้าเลยเว้ย แสดงว่ากิจการนี้ใช้ได้อยู่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหลังจากที่เราไปปั่นหุ้นมา สำหรับคนที่เล่น GTAV แล้วอยากจะมีเงินแบบไวๆเลยเนี่ย ก็แนะนำให้เล่นหุ้นนะครับ ผมได้ทำคลิปเล่นหุ้นลงไปแล้ว ลองไปดูนะครับ ในเกม GTAV แป๊บเดียวเองอ่ะ ได้เงินซื้อสนามกอล์ฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเลยเห็นไหม เสียดายมากเลยนะครับ ผมอยากเทคโอเวอร์สนามบอลมาก เป็นเจ้าของสโมสร ฟุตบอล จี ที เอ หก ต้องเข้าแล้วนะ สนามบอลเนี่ย ทีมฟุตบอลเนี่ย จริงๆ ซื้อแล้วก็ไปนั่งดูนักเตะของเราเตะอะไรประมาณนี้
Hello, Mister DeSanta.
ผมอยากให้ มีว่ะนะคุณผู้ชมเอาจริงๆนะ
My name's Raymond. I'm the general manager at the Golf and Country Club.
ขับรถไป โทรศัพท์ไปด้วย
I wanted to personally welcome you as the new owner.
ผมไม่รู้ว่า
I just wish we treated you better as a member.
เขาจะคิดได้แบบผมหรือเปล่าวะ
We had no idea you were this rich.
คนที่สร้าง จี ที เอ หกอ่ะ คือถ้าแมปมันเปิดกว้างแบบกว้างๆมากๆแล้วเนี่ย มีแต่ใน จี ที เอ ห้า มีอย่างเงี้ย มีสนามกอล์ฟ มีพวกสนามเทนนิสอะไรพวกนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย
Of course.
ก็คือเราเพิ่ม สนามบอลมาด้วย
Well, maybe not free.
แล้วก็ขายไปแบบเป็นกิจการด้วย
It is a business, after all.
คือดีมากอ่ะ
We have books, but heavily discounted.
แบบเราแต่งตัวแบบเนี้ย <laughs> แล้วกูไปนั่งดูบอล น่ะ
Congratulations again, Mister DeSanta.
แล้วบอกกูเป็นเจ้าของสโมสรด้วย โอ้โห โคตร โคตรกากเลยว่ะ อันนี้เราก็เป็นเจ้าของโรงหนังแห่งนี้ ดูท่าว่าจะไม่ค่อยมีคนดูอ่ะ นี่ผมลืมอ่านว่าท่านผู้ชม มันจะเป็นโรงหนังนะ เพราะเท่าที่ผมจำได้นี้ เหลือ เหลือ เหลืออยู่สามที่อะที่ผมยังไม่ได้ซื้ออ่ะ ก็คือเท่าที่จำได้นะโรงหนังสองแล้วก็สนามกอล์ฟหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็นอนกินอย่างเดียว ตอนนี้ผมก็ไม่ต้องไปนั่งปั่นหุ้นแล้ว ต่อไปเราก็จะเกรียนกันอย่างเดียวแล้วครับ แล้วหาอาชีพทรงอาชีพเสริมของเราไป
Yeah, who's this?
Hi,
ว่า ไง
my name's Danny. I'm the manager at the Tivoli Cinema in Morningwood.
ดูด้วยดูกูด้วย
I figured I should reach out and say hello, seeing as you're like my new boss and all.
ให้เกียรติการ แต่งตัวกูด้วย
Yeah, well, I was kind of hoping it would run itself.
จริงๆแล้วผม คือประธานนะ
Oh yeah,
เว้ย
you won't hear from me unless it's like a real emergency.
ประธานห้างสรรพสินค้าประธาน
I've gotta go.
สนามกอล์ฟ
Come in sometime. Catch a movie. Like,
ดู ดู ดูซะก่อน
free of charge, of course. I mean, you own the place.
<laughs> นี่ นี่ถ้ามีแขนซ้ายอะไรมังกรนี่คือแจ่มเลยเนี่ย เสียดายนะครับ มังกรไปอยู่ข้างหลังซะแล้ว น่าจะลงที่แขนซ้ายได้ ตอนนี้เราก็ยังเห่อรถใหม่อยู่นะ ยังไม่กล้าแว้นมาก เดี๋ยวถ้ามันหลุดแว้นไปสักทีหนึ่งนะผมก็ไม่ไม่ถนอมแม่งแล้ว นี่มีติดไฟแดงแบบไงเล่นแบบ เรียวเลยเล่นแบบชีวิตจริง นี่เบิร์นโชว์ด้วยแบบสไตล์คนแบบมีรถหรูอะท่านผู้ชม ก็ต้องแอคป่าวะ พอเราเบิร์นปุ๊บ มันมีคนหมั่นไส้คนรวยว่ะท่านผู้ชม มันมีคนหมั่นไส้คนรวย กูไม่ได้อวดรวย กูแค่แบบใจร้อน ไฟแดงมันนาน อากาศมันก็ร้อน มันก็เลยเป็นอย่างนี้ ถ้ากูอวดรวยกูใส่สูทมาแล้ว เปลือกนอกนั้นไม่สำคัญ สถานที่ต่อไป โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย พอดีพอดีผมไม่ได้มีตัวหนีบไอ้นี่ว่ะท่านผู้ชมตัวหนีบมือถืออะแล้วเวลาผมเล่นอะ จอมันจะแบบ ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลกับอยู่ไกลกับสายตานะ บางทีอาจจะมองรายละเอียดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ขออภัยด้วยนะครับ ผมใช้จอย พี เอส ห้า ต่อนะเล่น ถ้ามีจอยแบบหนีบกับมือถือจอยรุ่นใหม่ๆอะ คือแบบแม่งเหมือนกับเล่นเกม พี พี เอฟ พี ดีๆนี่เองอะ บอกเลย มันจะสนุกมากเลยนะครับ แล้วแล้วเอ้าไอ้นั่นมันหลับในไปเลยว่ะเจอผมชน บอกกูไม่ถนอมแล้วไปแล้ว <laughs> หลุดแล้ว ชนไปแล้วนี่ถลอกไปแล้วนี่เดี๋ยวค่อยไปซ่อมเอานะครับ อันนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้อง ทนุถนอมรถนี่ละ ไป ยาวไปยาวไปเอ้ยย่า นิดหน่อยนิดหน่อย นั่นไงกูว่าแล้ว นี่ไงบอกแล้วไง มีใครเล่น GTAV แล้วขับรถเหมือนขับรถจริงๆบ้างนะผู้ชม แบบติดไฟแดงทุกอันเลยอะไรอย่างเงี้ย คือคุณ คุณนี่ต้องแบบเป็นคนที่ดีมากเลยนะ มีความอดทนมากอ่ะ คือเล่นแบบชีวิตจริงก็ไม่มีใครผ่าไฟแดงหรอกใช่ปะล่ะ เออ แต่พอมาเข้ามาในเกมอ่ะ เหมือนความอดทนมันหายไปอ่ะ แบบทุกคนที่ผ่าไฟแดงกันหมดอะ แว้นกันหมดชนหมดไม่สนอะ ตอนของจริงเขาจะเซฟนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ โรงหนังเรียบร้อย อันนี้เป็นของเราเรียบร้อยแล้ว คลิปต่อไป เราจะได้แบบเฉิดฉายกันแล้วนะครับ คลิปนี้เราแค่มาทำคลิปซื้ออสังหาริมทรัพย์ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ไปละ สวัสดีครับ